เนี่ยนะอันนี้มันไม่น่าเป็นโมฆียะมันน่าเข้าข่ายโมฆะเลยนะ
เข้าโมฆะ
โมฆะ
โมฆะทั้งหมด
เออเพราะอันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องประเภทที่ว่ามีการบอกล้างแล้วก็ต้องยกเลิกไปอันนี้คือโมฆียะอันนี้คือโมฆะนะ
อืม เอาละครับท่าน
คือ
เพราะ
ผู้ชมฮะ
ผิดตั้งแต่ต้น
คนไม่มีอำนาจอ่ะ
ครับคือ
อ่า
เออ
ทั้งหมดประมาณร้อยหกสิบกว่า
อืม อืม
นะสำนวนเนี่ยหมายถึงคำคำสั่งนี่นะ
ฮะใช่
ร้อยหกสิบกว่าคำสั่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ฮะ
ค่อนข้างจะเจอวิกฤตแล้วนะแต่จะเจอวิกฤตอย่างไรนะเดี๋ยวเบรกสองมาคุยกันพักสักครู่ครับ
ฮะครับ ใช่ครับ
ช่วงที่สองของรายการผ่าแหลกนะครับเมื่อกี้เรายังอยู่กันที่
ครับผม ผมผมผม
คุณสมบัติของนายชัชชลวร
ครับผมเพิ่มอีกนิดนึง
ว่ายังเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอยู่หรือเปล่า
ครับผมผมจะเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมอ่าฮะเชิญเลยฮะ
คือจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าไปทำแบบนี้เนี่ยหมายความว่าสามารถที่จะให้
ครับ
อ่า
ให้คนที่ลาออกไปแล้วเนี่ยยังเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้เนี่ย
อืม
ก็เท่ากับว่าเขาเขียนกฎหมายเอง
คือ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีปรากฏไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะ
ร่างกฎหมาย แก้แก้แก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่
แก้ไขรัฐ จะจะต้องใช้
อ่าอ่า
ที่มา
อ่า
จะ
ที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาใหม่
การศาลรัฐธรรมนูญอ่า
อ่าแล้วอย่างนี้เนี่ยนะการกระทำอย่างนี้ผมถามว่าการที่คุณกระทำโดยพลการไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
คุณกระทำการการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือเปล่า
มีส่วนเพราะว่าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวสรุปนิดนึงนะฮะคือกรณีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
เพราะเพราะ โอเคนิดนึง ครับเออ
การมาของเขาเนี่ยนะมันจะมาแต่ละสายจะมาจากศาลฎีกา
ครับ อืม
ศาล
ศาลปกครอง
ฮะฮะฮะ
ปกครองแล้วก็ผู้
นะครับ
อืม
ผู้
เชี่ยวชาญทางด้าน
อืมอืมอืม
เชี่ยวชาญอะไร
รัฐศาสตร์
อืมอืม
ต่างๆนะมีประมาณสักห้าคณะเนี่ยถ้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
คือความจริงนะพี่คือผมคือผมมันไม่อยากจะจำหรอกเพราะมันเป็น
ก็มีการสรรหาอยู่
อ่า
โจร
อืม
นะคืออันนี้คือที่มาตาม
คือประมาณอย่างนั้นแหละอ่า
ที่มาที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับครับอืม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 
อ่า
พอมาเสร็จแล้วนะฮะก็สรรหามากี่คนก็แล้วแต่
ครับครับ
สรรหาเหลือเก้าคนแล้วเก้าคนเนี่ย
อืม
ก็จะไปนั่งสุมหัวกันเลือกตัวประธานมาคนหนึ่ง
อืมอืม
อืม
แล้วก็เอาทั้งเก้าคนนะส่งไปให้ตุลาการศาลเอ้ยส่งมาให้กับวุฒิสมาชิกประธานวุฒิสมาชิกเพื่อทำเรื่องทูลเกล้าแล้วกำหนดว่าใครจะเป็นประธาน
อืม ครับ ครับ
คือเขากำหนด
ใครจะเป็น
เก้าคนเก้าคนจะต้องกำหนด
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กำหนดกันเอง
กำหนดกันเอง
นะครับเขาเลือกกันเองว่าใครจะขึ้นมาเป็นตัวประธานแล้วก็ที่เหลือก็เป็นคณะกรรมการคณะขององค์คณะตุลาการ
ซึ่ง
ไม่ไม่ไอ้
ศาลรัฐธรรมนูญ
อันนี้
ไอ้นี่นะผมผมเพิ่มเสริมนิดหนึ่งนะไอ้จำนวนคนที่มาคัดสรรเนี่ยปรากฏว่ามาจากฝ่ายตุลาการทั้งสี่คนห้าคน
ครับ
อืมใช่
นะฮะแล้วปรากฏว่าเป็นฝ่ายสายรัฐศาสตร์แค่สองคนเอง
อืม
สายรัฐศาสตร์แล้วก็สายกฎหมายซึ่งก็บอกว่าต้องเป็นนักกฎหมายสรุปแล้วนักกฎหมายเนี่ยนะทุกอันเลยเนี่ยประธานศาลฎีกาประธานศาลเนี่ยมีหน้าที่เลือกได้ทั้งหมด
คุมประเทศ อ่า
เสร็จแล้วไอ้คนพวกนี้มาก็มากดขี่ข่มเหงประชาชนด้วยวิธีการคิดที่การกระทำที่ทุกวันนี้
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันแตกต่างรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยเลวแล้วนะพี่นะ
อืมอันนี้เร็ว
ครับผมฮะ
ไอปีเลวกว่าเพราะรัฐธรรมนูญ
กว่า
ฮะ
ปี สี่สิบ เนี่ยการที่คุณจะดำรง
อืม
ครับครับ
ตำแหน่ง ในใน
อืม
อืมอืม
องค์กรตามรัฐธรรมนูญอย่าไปเรียกว่าองค์กรอิสระ
ฮะฮะ
องค์กรตามรัฐธรรมนูญ
องค์กรรัฐธรรมนูญฮะฮะ
องค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
จะต้องได้รับการรับรอง
อืม
จากรัฐจากวุฒิสมาชิก
จาก
ใช่ซึ่งมาจากการ
อืม จาก
เลือก
เลือกตั้ง
การเลือกตั้งของ
ตั้ง
ทั้งหมด
ประชาชน
แต่ว่าดูผมก็เพิ่งมารู้ครับพี่คือถ้าไม่มีไอ้นี้ผมก็ไม่ได้สนใจจะอ่านเพราะมันโจร
นะฮะ ฮะ เออ เออ
อืม
คือปรากฏว่าประธานวุฒิสมาชิกเนี่ยเป็นแค่ตายาง
อืม
ไม่ใช่ตายางครับเป็น
อืม
แค่
messenger
มี
messenger
เป็น messenger ฮะถ้าพูดกันตรง
อ่า
คือดูก็อย่างกรณีคุณหญิงคนดีเนี่ยพี่จำ
ๆมันจะทำอะไรมันก็ทำแหละ
อืม
ได้ไหม
เออ
อืมเป็ด
กรณีคุณหญิงคุณคุณหญิงเป็ดเนี่ยนะคะ
อืม อืม
เออ
คือ ไอตัวประธานคตงอ่ะ
ฮะฮะ
อืม
ถูกศาล
สั่งสั่ง
สั่งจำคุก
เออ
อ่าสั่งเพิกไม่ให้ออกจากตำแหน่งอ่ะ
ให้ออกจากตำแหน่งอืม
คือสามารถคือพี่ประธานคตงที่เสนอชื่อคุณหญิงเนี่ยคือตามรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าจะต้อง
อืมอ๋อคนแรกคนแรกอ่า อืม
อืม
จะต้องนะเสนอชื่อผู้ที่ได้รับคะแนนเป็นอันดับหนึ่งให้วุฒิสมาชิก
อืม
อืม
รับรอง
อืม
ฮะ
แต่ว่าไอ้ประธานนี้เสนอไปสามชื่อและวุฒิสมาชิกเลือกซึ่งมันผิดรัฐธรรมนูญ
อืมคนเลือก อืม
อืมอืม
เห็นไหมคือสมัยก่อนเนี่ยให้วุฒิสมาชิกรับรองแต่
อืม
ฮะ
ว่าปัจจุบันนี้วุฒิสมาชิกเป็นแค่
เป็นที่อืม
messenger ฮะขี่
messenger
messenger
มอเตอร์ไซค์ส่ง
ส่ง
ใช่ก็ส่งไปเสร็จก็ก็จบแต่คราวนี้
จบ
ใช่
อยู่ๆไปไปมาเมื่อกี้ที่ที่พี่สายันบอกว่าตตกลงนะฮะการเข้ามาของนายชัชชลวรเนี่ย
อืม
ก็เท่ากับว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะนี้
ครับ
เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหม
ใช
แก้เพราะว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะต้องได้รับเสียงไม่น้อยกว่ากึ่ง
่ เออ
กึ่งหนึ่ง
หนึ่งของสมาชิก
ใช่ ของสอง
ใช่
รัฐสภา
อืม
ใช่
แก้คำเดียวแก้ไม่เอก
เออ
อืมครับ
ตัวเดียว
คือทุกวันนี้รู้สึกจะร่างเขียนรัฐธรรมนูญตามใจรัฐธรรมนูญจะตีความรัฐธรรมนูญยังไงก็ได้นะตามใจพวกคุณอันนี้ไม่ถูกนะครับอย่างมหกสิบแปดที่ไปรับเขาเนี่ย
อ่า ใช่ ครับอ่าฮะ ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องถ้าผมพูดตรงๆนะฮะคนที่มันเรียกว่าปราศจากซึ่งคุณธรรมหรือหรือมนุษยธรรมหรืออะไรนะจริยธรรมความเป็นมนุษย์เลย
ไม่พี่คือปาดความเป็นคนคนเราเนี่ยมันใช้สมอง
เออ
อืม
ใช่ไอ้นี่คุณหน้าด้านอ่ะ
ครับ
อ๋อฉันจะเอาแบบนี้
อ่าคุณจะเอาแบบนี้ คือสรุปแล้วคือไอ้พวกหน้าด้านอ่ะ
อ่าแต่คราวนี้มันมัน
มันได้ข่าวว่าเป็นลูกกำพร้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันจะทนหน้าด้านไม่ได้ท่านผู้ชมครับเพราะว่ากรณีนี้เห็นเต้บอกเขาจะไปเอาเรื่องเพราะ
อืม
อ่ะ
ว่าเต้มีส่วนได้เสีย
เออ
คือเรื่องนี้
เพราะว่าหนึ่งในคดี
ครับ
หนึ่งในคำสั่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในร้อยหกสิบกว่าเนี่ย หนึ่งในคำสั่งนั้นมีเรื่องของ ของนายนพพรนามเชียงใต้อยู่ด้วย
คือ คือศาลรัฐธรรมนูญครับท่านท่านท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์คือกรณีของผมเนี่ยคือมีทนายของทนายของพี่อริสมันเนี่ยยื่น
ครับ อืม อืม อืมครับ
อืม ครับ
ทนายของกลุ่มผมไม่ผมไม่มั่นใจว่าจำเลยผู้คนคนไหนท่าน
อืมอืม
อืม
ไหนนะครับยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหก
อืม
กับหนึ่งหนึ่งเจ็ดซึ่งเขาเกี่ยวกับว่าการปลุกปั่นยุยงให้ประชาชนกระทำผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
อืม
มันขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่
คือ
อืม
ขัดต่อหกมาตราหกสิบสามของรัฐธรรมนูญ
อ่าคือคือคือประมาณนั้นแหละครับอ่า
ประมาณนั้นนะครับอืม
อืมอืมอืม
คือประมาณอย่างผมผมไม่ได้เป็นคนยื่นแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเถื่อน
อืม อืมตอนนี้ต้องถือว่าเถื่อนแล้ว
เน้นย้ำนะเถื่อน
ครับ
นะครับเน้นย้ำว่าเถื่อนเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
มีคำวินิจฉัยเถื่อนๆลงมา
อืม
ว่า
ครับ
ไม่ขัด
มันมีผลกระทบกับคุณ
อืม
มีผลกระทบกับผมเพราะฉะนั้นผมจะเล่นนะ
อย่างหนักเลย
เพราะว่าทำให้เสียสิทธิ์ของการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
อ่าแล้วก็ต่อสู้
ที่จะชุมนุมโดย
สงบปราศจาก
จำนวน
สงบปราศจากอาวุธไงฮะ
อาวุธนะฮะ
อ่าแล้ว
นี่นี่คือคือการขัดซึ่งสิทธิเสรีภาพนะฮะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเต้จะไปทำไง
ก็เดี๋ยวคือต้องไปปรึกษาทนายก่อนว่า
อ่า
อืมอืม
จะว่าคือเราจะต้องไปลองว่าคำสั่งเนี่ย
อืม คำสั่งนี้เป็นโมฆะไหม
มันไม่ชอบ อ่าเป็นโมฆะเพราะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าไม่ครบองค์คณะและเอาบุคคลซึ่งไม่ใช่องค์คณะเนี่ย
อ่าเป็นโมฆะไหม อืม อืมมานั่ง
มานั่ง
ฮะ
อืมมานั่งพิจารณา
มาร่วมร่วมลงมติด้วย
ใช่
อ่า
อันนี้ถือว่าผิดนะครับถ้าคุณไม่มีอำนาจในการลงมติเหมือนบอร์ดบริษัทเนี่ยถ้าคุณไม่เป็นบอร์ดไม่ได้
ครับ อืม
แล้วคุณมาลงมติคุณมาลงมติได้ยังไงมติ
กรรมการแต่งตั้งเนี่ย ผู้ถือหุ้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลือกคุณเป็นบอร์ดเนี่ยคุณมันทั่วมั่วลงมติไม่ได้นะ
ครับผม แล้วกรณีที่วันนี้เราเอาเรื่องนี้มาคุยอีกครั้งเนี่ยนะ
ผิดกฎหมายเลยล่ะ
ไม่ทราบชื่อชื่ออาจารย์อะไรนะ
อานันทวัฒน์บรมนันท์
อ่า
แกจะมีแกจะมีเป็นรู้สึกว่ากับคราวๆ
นะฮะ เออ ข่าวๆครับ
ครับเพราะว่า
เออได้ข่าวว่าแกก็ไม่ค่อยชอบคุณทักษิณไม่ใช่เหรอ
ก็คือคือตั้งแต่นานแล้วคือคืออาจจะแกผมไม่รู้ว่าแกเป็นเสื้อเหลืองหรือเสื้อ
อ่า
อืมอืม
หรือเสื้อแดงหรือเสื้ออะไรทั้งสิ้นแต่ว่า
ครับ ฮะฮะฮะ
อืม
จากในอดีตที่ผ่านมา
อ่าอ่า
อืม
คือเคยคุยกับแก
ครับ
ก็
อืม
ครับ
แกอาจจะไม่ชอบท่านนายกทักษิณแต่ว่าเห็น
อืม
ครับ
ไหมครับว่าคนซึ่งไม่ชอบท่านนายกทักษิณเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ถ้าเขามี principle
เขา
อืม
มี
มีหลักมีเกณฑ์
มีหลักเนี่ยนะครับ
ครับ
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนในศาสตราจารย์ดรปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์นะพี่สอนรัฐศาสตร์นะเป็นศาสตราจารย์ทางด้านรัฐศาสตร์เนี่ยนะคะ
เออ ฮะฮะ
อ่า
แต่พอเวลามีการก่อการรัฐบาลยึดอำนาจปั๊บ
ไปเข้าข้าง
ไปไปเป็นสนช
<laughs> ใช่อ่า
เลยพี่
ไม่ผมผมอ่านอาจารย์นันทวัฒน์มานานเหมือนกันนะฮะคือแกเป็นมือกฎหมายประเภทที่ว่าเป็นนักวิชาการจริงๆนะ
อืม อืมครับ
อย่างอย่างเว็บไซต์ที่พับลอพับ
Public เลย
พับลอนี่คือ Public Law ละ .net เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ผมอ่านแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นเว็บไซต์ที่
พับรออืมอืม
ทำอะไรอย่างเป็นโปรอะ
อืมครับผม
นะฮะไม่ต่างอะไรกับเว็บไซต์ของของนิติราษฎร์หรอกนะฮะวิธีคิดของเขาอะนะแต่ว่าเขาเป็นนักกฎหมายคนละกลุ่ม
ครับผม อืมครับผม
คือคือเขาจะชอบหรือไม่ชอบ
มันไม่ใช่เรื่องปกติ
เอ่อคุณทักษิณไม่ใช่ปัญหาแต่
ไม่ใช่ปัญหา
แต่มันแสดงว่าหนึ่งเนี่ยนักวิชาการที่ดีที่มีที่มีความเคารพนะฮะในสัจจะของวิชาการเนี่ย
อืม อ่า
เขาไม่จะไม่ยอมเอาความคิดทางการเมืองหรือจุดยืนเขาเนี่ยมาทำอะไรหรอก
ครับ อืม
คือ
ครับผม
นะฮะเขาจะตีความไปตาม
คือคือ ตาม
วิชาการหลักวิชาการเออ
คือสายสังคมศาสตร์เนี่ยนะครับพี่มันเป็นอะไรซึ่งมันสามารถมันมันเรียกว่าเป็นสายที่มันวุ่นวายมากที่สุด
ใช่
อืม
ใช่
เพราะว่าอะไรครับพี่เพราะว่ามันไม่มีหลัก
อืม
มันไม่มีมันไม่มี
มันไม่มี
คือมันมีความความเหมาะสมเฉพาะช่วงเวลาเท่านั้นเอง
ฮะ ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง
คือมันวิทยาศาสตร์เนี่ยพี่มันยังมี
อืม
อ่าใช่
สูตร แต่ว่าหลักทางรัฐศาสตร์เนี่ยทางสาย
อืม
อืมอืม
สังคมศาสตร์เนี่ยมันเป็นความชอบ
ใช
อืมมัน่เป็นอารมณ์ความรู้สึก
มันเป็นมันเป็นคติ ความคติส่วน
อืม
อืม
ตัวว่าฉัน
ใช่
อืมอืมอืม
ชอบแบบนี้
อืม
อืม
คุณชอบแบบนั้น
อืม
อืม
แต่ว่ามันมี principle
อืม
อ๋อเขามีหลักเกณฑ์กลางๆอยู่อืม
คือถ้าคุณจะเป็นเผด็จถ้าคุณชอบเผด็จการ
ครับครับ
อืม
คุณก็ต้องบอกว่าเผด็จการอ่ะคุณชอบเผด็จการเผด็จการมันเป็นยังไงอ่ะแต่ถ้าคุณบอกระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยมันเป็นยังไงไม่ใช่
อืมอ่าคุณก็ต้องบอกว่าเหตุมันดียังไงอ่า ฮะ
อืม
ครับครับ
เอาระบอบเผด็จการมามั่วว่านี่คือระบอบ
อืม
อืมครับ
ประชาธิปไตยเออ
อืมแล้วมันจะต้องรับฟังเสียงส่วนใหญ่ที่ประชาชนเขาเขามองอะนะเหมือนอย่างที่ไอ้มาร์กมันชอบอยู่เรื่อยๆว่าประเทศนี้ต้องปกครองด้วยนิติรัฐเนี่ย
อืม
นิติรัฐเนี่ยนะครับประเทศเผด็จการที่สุดมันก็เป็นนิติรัฐเพราะมี
อ่า
นิติรัฐ
กฎหมาย
เออ
แต่ปัญหาคือไอ้มาร์กไม่เคยพูดถึงว่าประเทศนี้ต้องปกครองโดยหลักนิติธรรม
อืม อืมไม่เคย
กฎหมายทุกอันต้องมีหลักนิติธรรมเป็นพื้นฐานอันนี้มันเป็นหลักที่ทุกคนยอมรับอ่ะ
อืมครับ
อ่า
อืม
มีตั้งแต่สมัยกฎหมายโรมันสมัยกฎหมายของนโปเลียนอะไรมาแล้วอ่ะเรื่อง
ครับ
คือกฎหมายสมัยก่อน
พวกนี้ มันมันไม่สนใจมันยาวนิติรัฐของมันอย่างเดียว
คือกฎหมายสมัยก่อนพี่อย่างอย่างไอไอ
ฮะ
ไอที่ประเทศกัมพูชามันก็เป็นนิติรัฐใครไม่เชื่อฟังฆ่าทิ้ง
อืม ก็ฆ่าทิ้ง
ใช่ใช่
สงสัยว่าเป็นศัตรูฆ่าทิ้งนั่นก็เป็นนิติรัฐ
นี่จะเล่าให้ฟังเขาคุณคุณเต้คุณรู้สมัยกฎหมายฮัมมูราบีเนี่ยคุณไปขโมยของคุณโดนตัดแขน
อืม อืม
คุณไปฆ่าเขาคุณโดนฆ่านะแอคที่จำได้ไหมที่เขาบอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันอ่ะ eye for an eye and tooth for a tooth นะนี่ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต
อืม อืมใช่
นั่นก็คือนิติรัฐ
ประชาชนเขาไม่รับแล้วอ่ะทุกวันนี้ใช่ไหมคุณจะเอาอะไรกันนักหนาเนี่ย
อืม
ก็นี่เรื่องนี้ที่เอามาเอาเรื่องของอาจารย์นันทวัฒน์ใช่ไหมฮะ
ดื้อด้าน ใช่ครับ
เอามาคุยให้ฟังตรงนี้นะหมายถึงว่าตอนนี้
ครับ
เรื่องนี้เรารู้กันมาว่าคุณเรืองไกรเป็นคนเปิดประเด็นเอาไว้
ใช่
นะครับแต่พอมาวันนี้นี่
ผมผมเคารพนะฮะ
มีนักวิชาการอีกสายหนึ่งซึ่งต้องเรียกว่าอยู่คนละซีกกับ
ใช่ อืม
คนเสื้อแดง
ฮะ
คือจะว่าแต่คนละคือเขาเขาชอบไม่เหมือนกัน
นะครับ ก็มันมันมัน
เขาชอบไม่เหมือนกันอ่ะ
ก็ก็ ลักษณะอย่างนี้นะพอมาถึงลักษณะตรงนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมฮะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นการตอกย้ำไป
ครับ
ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครั้งนี้คุณมีปัญหาแน่ๆแล้ว
ใช่
และที่สำคัญนะฮะ
ใช่
ในเมื่อเราเจอคนที่เป็นนักวิชาการที่เป็นมืออาชีพ
ฮะ
นะครับแล้วก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้
ใช่
ได้รู้รูปแบบการทำงานแบบมืออาชีพนะซึ่งมันแตกต่างกับ อาจารย์
อ่า
มาเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
อ๋ออาจารย์อาจา
ที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอให้ท่านผู้ชมไอ้ขอขอทางทางทาง
รย์
ครับ
ทีมงานนะเอาภาพตัว V ขึ้นมานะ วี หนึ่ง มาก่อนแล้วกันนะเป็นอาจารย์อยู่แถวแถวบุรีรัมย์ชายขอบ
อาจารย์
อ๋
คือตอนแรกแล้วพี่นะ
ชายแดน นี่
อไอ
เดี๋ยวคือเขาบอกว่าบ้าน
อืม
อ๋อ
บ้านตาลุงพุกทุกคนก็คิดว่า
อืม
เออ
อยู่ใต้
เออ
อ๋อ
อ๋อแต่
อ่า
ตะลุมพุก
ว่าไปไปมามากลายเป็น
อืม
อืม
อะไรนะพี่
อืม
อยู่
ไปอยู่บุรีรัมย์นะครับอยู่ๆนะก็คือในช่วงเนี้ย
อยู่บุรีรัมย์ อ่า
ให้เด็กนักเรียน
ครับ
ทำงานศิลปะ
อืม
ก็มีการเอาทำหน้ากากเนี่ย
อืม
แล้วก็มาใส่แล้วก็เสร็จแล้วใส่ในโชว์ในใน เฟซบุ๊ก เขาเนี่ยแล้วใช้คำว่าจัดหนักภาพต่อมา ใช้คำว่าจัดหนักเนี่ยก็คือเป็นชั่วโมงศิลปะนี่แหละ
ชั่วโมงศิลปะนี้จัดหนัก
บอกจัดหนักนะฮะอ่ะต่อไปเลยครับนะ นี่ฮะ
โอ้โหแล้วคือเขานิยมเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์อ่านี่
และนี่คือเพจนะอ่านี่คือคือความนิยมส่วนตัว
อืมอืม
นะแล้วบอกเขาจัดหนักงานเนี้ยหมายถึงว่ามันมันมันทำในช่วงที่ไอพยายามทำให้เกิด fever ไอหน้ากากขาว fever ขึ้นมาเนี่ยใช่ไหม
ฟีเวอร์
แล้วไอ้โรงเรียนนี้เขาจะยุบเรื่องเนี่ย
ก็คืออยู่อยู่ในเป้าหมายพี่เพราะว่ามีนักเรียนเนี่ยนะครับพี่หนึ่งร้อยสามสิบแปดคน
อ๋อเราทำให้ถึงสองร้อย
แล้วมีอาจารย์เนี่ยแปดคนและไอไอไออาจารย์
อ๋อ
อ่า
บ้าๆคนนี้นะครับเป็นผู้อำนวยการ
อ่า อ๋อ
อ๋
แล้วก็คือกิน
เหรออ๋อ
อ
ตำแหน่งคือนึกออกไหม
ครับ
อืม
ครับพี่คือ
ครับ
กินหลายตำแหน่ง
กินตำ คือกินตำแหน่งสูงสุด
อืม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขากระจาย เอาเอาตำแหน่งเนี่ยไปเอาเงินเดือนที่เขากินอยู่เนี่ยไปให้คนอื่นที่โรงเรียนอื่นมันก็จะเสียผล
อ่า
อืม
ประโยชน์
คือคือไอ้พวกนี้มันกลัวเสียผลประโยชน์เท่านั้น
อ๋อ
กูเสียผลประโยชน์
อ่ารูปต่อไปฮะรูปต่อไปเลยครับรูปต่อไปอ่านี่ฮะนี่นี่คือหน้าตา
เนี่ยคือนายพะเยาอ๋อหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
หน้าตาก่อนที่จะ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 เรียกอะไรนะ หน้าตานี่ใส่ใส่หน้ากาก
อืม
อันนี้ถอดหน้ากาก
คือ
คือผมว่ามันก็เหมือนกันน่ะ
พี่คือพี่เดี๋ยวก่อนนะคือ
คือว่าอุบาทพอๆกันน่ะ
คือคือคุณเนี่ยนะครับคุณจะชอบพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะเป็น
เออนี่ ก็
อ่า
สิทธิ์ของคุณครับครับ
สิทธิเสรีภาพโดยโดย
โดย
โดยชอบธรรม
ใครไปขัดขวางไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่าคุณจะคือที่ปัญหาของพวกที่ชอบประชาธิปัตย์นะพี่คือแยกแยะไม่ออก
อืม อืม
ฮะ
ระหว่างหน้าที่
อืม
ครับ
อืม
กับความนิยมชมชอบของตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
ครับ
จะเห็นในพวกหมอเสื้อเหลืองเนี่ย
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในหมอโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยนะครับพี่ซึ่งมันเป็นอาจารย์แพทย์นะ
อืมอืม ครับ
อืม
มันไปประกาศว่ามันไม่รับรักษาคนไข้เนี่ย
เอาอันนี้มันเร็ว
คือเพื่อนผมเป็นอาจารย์เพื่อนผมเป็นอาจารย์แพทย์นะพี่เขาบอกว่าโรงโรงเรียนแพทย์โรงเรียนเนี้ยไม่มีจรรยาบรรณไม่มีคุณภาพ
ใช่ใช่ ไม่มี
อืม
เพราะว่าคนที่เป็นครูเนี่ยยังไม่มีจรรยาบรรณ
ไม่มี